วันนี้เราจะมาคุยกันว่าถ้าคุณจะเล่นปืนสายปืนพก เราจะเก็บเลเวลกันยังไง แล้วเราจะเล่นได้สายไหนบ้างครับ แล้วเราก็จะมีอยู่สองสายก็คือสายตีปกติก็คือสายเบิ้ลกับอีกสายหนึ่งคือสาย skill เดียว ก็คือ Happy Trigger Shot ครับ แล้วก็จะมีการบอกให้ว่าเออเรื่องการซื้อของเนี่ยซื้อที่ไหน เก็บเลเวลช่วงต้นยังไง อันนี้ก็เดี๋ยวจะบอกแล้วก็แนะนำให้แบบคร่าวๆ เพื่อที่จะได้ไปเก็บเลเวลกันแบบง่ายๆนะครับ ชี้แจงก่อนเลย ในคลิปนี้มีสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นบั๊กอยู่นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าอะไรคิดว่าเป็นบั๊กและก็อะไรคิดว่าเขาแก้แน่ๆ แต่ตอนนี้ยังไม่แก้คุณก็หาประโยชน์จากบั๊กของเกมกันไปก่อน สายแรกที่เราจะคุยกันก็คือสายเบิ้ลนะครับสำหรับสายเบิ้ลเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องอัพ skill ที่ชื่อว่า Chain Action ให้เต็มครับตัว skill นี้จะทำให้คุณสามารถยิงแล้วติดเบิ้ลได้ ข้อดีของมันคือมันคิดคนละรูปแบบกันกับตัวหมวกงูครับซึ่งถ้าเกิดว่าคุณมีหมวกงูเนี่ยผมเปิดค้างแป๊บนี่ก็คือหมวกใบนี้ครับไอตัวหมวกงูเนี่ยจะเป็น skill Double Attack ครับมันไม่ได้เอาเปอร์เซ็นต์ที่จะติดมารวมกันนะครับมันคิดแยกสองครั้ง เช่น คุณตีไปแล้วติดเบิ้ลไหม ถ้าไม่ติดเบิ้ลก็ไปดูว่าคุณจะติดตัว Chain Action ไหมครับ feel ประมาณนั้นมาทำให้คุณมีโอกาสติดเบิ้ลแยกทั้งหมด สอง ครั้ง ไม่เอาการ์ดงูดำนะคุณ มันคิดคนละแบบกันใส่งูดำไม่ได้นะครับ สายนี้ถ้าจะเอา perfect ที่สุด คิดว่าน่าจะเป็นหมวกงู แต่ว่าอาจจะใช้เป็นหมวกอื่นก็ได้ครับ แต่จริงๆไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าอาชีพปืนยิง monster ทุกขนาดเข้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ฉะนั้นถ้ามีงบการไปถึงหมวกงูเนี่ยช่วยได้เยอะมากสำหรับสายสายนี้ครับส่วนเรื่องการอัพ status อย่าอัพตามผมนะครับ พอดีผมอัพไว้วอแต่ว่าอัพ skill ไว้เพื่อที่จะสามารถมาทำคลิปแบ่งได้ สอง สาย คุณควรจะโฟกัสที่ค่า AGI ค่า DEX แล้วก็ค่า Luck ครับ AGI ทำให้คุณยิงเร็วขึ้น หลบเท้าได้ง่ายขึ้น อัพ Luck เพื่อให้คุณติด cri ได้ง่ายขึ้น อัพ DEX เพื่อให้ damage คุณแรงขึ้น แล้วก็ยิงมอนโดนครับ เพราะว่ามันจะมีไม่ติด cri บ้าง ส่วนสัตว์เลี้ยงเนี่ยคุณก็จำเป็นที่จะต้องใช้ตัว Hydro ก็คือตัวนี้ เพื่อบวกค่า crit rate และ crit damage ของคุณครับและ option ของอาวุธเนี่ยก็ควรเลือกเป็น Critical Attack Attack Speed Critical Damage เลือกได้เลยครับ แต่จริงๆผมไม่แนะนำ Critical Rate เท่าไหร่นะครับ Crit Rate ให้ไปหาจากที่อื่นเอา มันทำให้คุณทำ damage ได้แรงกว่า คุณหา Attack เป็นหลักครับ ถ้าหาได้ Long Range จะให้ผลน้อยกว่า Attack นะครับ ส่วนร่างกายเก็บเลเวลก็อย่างที่คุณเห็นเลยครับ คุณก็แค่เปิดบอทปล่อยมันยิง auto ไปสบายๆได้เลยครับ ตัวปืนเนี่ยจริงๆแล้วคุณจะใช้ตัว garrison สองรู ซึ่งวิธีการทำนะครับก็เหมือนในคลิปเลย คุณจะเดินเข้าไปเตรียมของไปคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วเขาก็จะให้ garrison มา แล้วคุณก็ไปคุยซ้ำอีกทีนึง แล้วก็เตรียมของมาให้เขา คุณก็จะสามารถทำเป็น garrison สองรูได้ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมทำแค่รูเดียวแล้วก็เอาไปใช้นะ เพราะผมคำนวณแล้ว damage ผมแค่นี้ ผมเอาไป Happy Trigger Shot มอนตายแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ทำสองรูมา ผมทำของมาแค่เวลชั่วคราวเพราะตลาดแม่งไม่ยอมให้มิ้นของได้สักทีหัวจะปวด ส่วนรูสองรูถามว่าใส่การ์ดอะไร จริง ๆ แล้วถ้าคุณเป็นสายที่บอทนอน ผมแนะนำว่าควรจะใส่การ์ดแมงแดงครับเพื่อที่คุณจะได้สามารถบอทยิงมอนแล้วก็นอนหลับได้ หรือไม่คุณก็ใส่เซตเพิ่มเติมไปหนึ่งเซตเพื่อการันตีว่าคุณจะบอทนอนได้ง่ายขึ้นแน่ๆก็คือเซตนี้ครับมาริเคียส ทำให้คุณสามารถดูดเลือดได้อันนี้จะใส่ที่ Shadow นะครับแต่คุณจะเสีย crit rate ไปนะแต่มันจะแทบการันตีเลยแหละว่าคุณสามารถบอทแล้วก็นอนได้แบบไม่มีปัญหาแน่ๆแต่จริงๆคุณหลบได้อยู่แล้วครับแล้วคุณก็ยิงค่อนข้างเร็วจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องใส่เซตนั้นก็ได้ครับคุณใส่เป็นตัว Shadow Critical แบบที่ผมใส่ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณใส่บวกเจ็ดคุณจะได้ crit rate เพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยให้คุณสามารถเลี้ยวได้ง่ายขึ้นแล้วก็สบายขึ้นเยอะมากๆครับสายต่อไปก็คือสาย Rapid Shower หรือ Trigger Happy Shot ครับผมไม่แนะนำให้เล่น Desperado นะครับเพราะ Desperado เนี่ยระยะมันแค่เจ็ดช่องใกล้ๆตัวคุณมันเสี่ยงตายมากๆครับแล้วมันก็มี delay ด้วยมันเปลืองปั๊มโคตรๆผมเชียร์ว่าให้เล่นตัว Trigger Happy Shot ดีกว่าครับเพราะว่า skill เนี้ยตัวคูณมันเยอะกว่ามัน one shot มอนได้แล้วก็ไม่ค่อยปวดหัวเยอะนักแต่สำหรับสายนี้ที่เล่นเนี่ยเปลืองตังโคตรโคตรนะครับเพราะว่าคุณไม่สามารถใส่การ์ดมังกรใบนี้ได้นะครับเพราะว่าการ์ดมังกรใบนี้จะต้องฆ่าศัตรูตายด้วยการโจมตีระยะใกล้เท่านั้น long range ไม่นับเท่านั้นคุณไม่สามารถได้ เอส พี จากการฆ่า monster ตัวละสิบแบบใส่เสื้อแล้วก็ใส่การ์ดใบนี้ได้ฉะนั้นการเก็บเลเวลเนี่ยคุณจะเห็นอยู่ใน footage แล้วแหละว่ามันโคตรจะเปลืองเลยครับคุณก็ต้องเบิ้ลแล้วก็ต้องปั๊ม เอส พี ผมใช้ไปเป็นพันขวดแล้วแต่มันเก็บเลเวลเร็วกว่าเยอะมากแต่ต้องเฝ้าจอครับคนที่เล่นสายนี้เนี่ยจริงๆผมอยากจะบอกว่าสิ่งสำคัญที่คุณควรจะมีเลยคือสัตว์เลี้ยงบวกน้ำหนักครับไม่งั้นคุณพกลูกกระสุนพกยาปั๊มพก เอส พี อ่ะคุณบอกได้แป๊บเดียวครับเรียบร้อยไม่เหลืออะไรใช้สักอย่างแล้วครับถ้าสายนี้เนี่ยใช้ชีวิตลำบากมากๆครับต้องมีตังค์แล้วก็ต้องเฝ้าจอบ้างเหมือนช่วงๆมันจะไม่สามารถบอทนอนได้นี่คุณไปตัดสินใจเองเลยว่าคุณจะเล่นและคุณจะบอทเป็นสายไหนแต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้าเกิดคุณไม่มีเวลามานั่งเฝ้าจออะไรแบบนี้เล่นเป็นสายโจมตีปกติแล้วไปใส่การ์ดแมงแดงเอาเถอะครับมันสบายกว่าเยอะยิง crit เบิ้ลเอามันจะเล่นได้ง่ายกว่าครับส่วนตัว Trigger Happy Shot เนี่ยมันแรงมันเก็บมอนเร็วกว่าก็จริงถ้าคุณไม่ได้เร่งเวลมันเหนื่อยมากๆครับอีกอย่างนึงเนี่ยเวลาถ้าคุณจะเอาตัวปืนไปลง อี ที หรือ Endless Tower นะครับถ้าคุณเล่นสาย crit เวลาไปตีบอสเนี่ยเวลาคุณติด Critical นะครับมันจะการันตีว่าคุณจะโจมตีโดนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเกิดว่าคุณติด crit แต่ตัว Rapid Shower เนี่ยหรือตัว Trigger Happy Shot เนี่ยไอ้ skill เนี่ยมัน crit ไม่ได้นะคุณและด้วยการที่มัน crit ไม่ได้เนี่ยเท่ากับว่ามันไม่สามารถการันตีโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ครับแถมโดยปกติแล้วเนี่ยตัวปืนจะมีการลบค่าฮิตด้วยซึ่งคุณโดนลบค่าฮิตซิมันเลยทำให้คุณใช้ชีวิตยากมากๆครับฉะนั้นคุณก็ไปตัดสินใจเอาแล้วกันครับว่าคุณจะเล่นแบบไหนอะไรยังไงส่วนสายที่คุณเล่นเป็นสาย skill เอาเนี่ยผมแนะนำว่าสัตว์เลี้ยงบวกน้ำหนักดีกว่าสำหรับบอสแต่ถ้าไม่ใช่คุณก็ไปใส่พวก Mutant Dragon Ghosting แต่ Ghosting จะเบากว่านะครับหรือถ้าเกิดว่าเป็นสัตว์เลี้ยงแค่ rare เนี่ยก็จะเป็นตัว Incubus ครับหรือไม่ก็ใส่เพิ่มน้ำหนักเหมือนกันก็ได้คุณเพราะว่าสุดท้ายแล้วน้ำหนักเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าอย่างผมเองผมบอทผมก็ใช้ Angeling บอทนะครับไม่งั้นแม่งพกของไม่ได้เฝ้าจอตลอดไม่ไหวจริงๆครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการซื้อของกับการเก็บเลเวลบ้างครับสำหรับสายเบิ้ลนะครับของที่คุณจำเป็นต้องมีก็คือหมวกงูแล้วก็ปืน Garrison ซึ่งแนะนำว่าควรใส่การ์ดแมงแดงถ้าจะเน้น damage เนี่ยก็ให้ใส่การ์ดประเภท monster ที่คุณจะเก็บเลเวลยาวหรือไม่ก็ใส่การ์ด Archer Skeleton ไปเลยเพราะว่ามันจะให้ damage กับ monster ทุกเผ่า ทุกๆขนาดเลยครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็เลือกเอาตามใจชอบได้เลยครับเอาตามที่คุณจะไปฟาร์มกันเช่นในพวกเสื้อผ้าบวกประเภทโจมตีเป็นเปอร์เซ็นต์หรือว่าบวกเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์แต่ถ้าอยากทำเซตเดียวทำเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ไปเลยก็ได้คุณมันประหยัดของมากกว่าแล้วก็อยากจะให้คุณมีตัวประดับที่เป็นของตัวปืนด้วยครับเพราะว่ามันจะมีบวก crit rate สิบมันทำให้คุณสามารถยิง crit ได้ง่ายขึ้นและถ้าเกิดว่าคุณใส่คู่กับตัว medal ของมันเองเนี่ยแล้วก็ให้ เอ ที เค คุณ ห้าเปอร์เซ็นต์บวกทั้งเลือดบวกทั้ง เอส พี คุณแต่ เอส พี จริงๆคุณไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ถ้าคุณทำโปรสเปนตอนนี้เนี่ยมันจะมีตัว badge อันนี้มาให้ที่จะทำให้คุณสามารถโจมตีใส่ศัตรูแล้วแรงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เป็น Final Damage นะครับแล้วก็ทำให้คุณ teleport ได้ถ้าคุณใส่ตัว badge ของอาชีพต่างๆที่มันตรงกับสายของตัวเองและทำให้ถ้าเกิดว่าคุณมีสองชิ้นนี้ก็ใช้ชีวิตค่อนข้างสบายอย่างผมได้มาที่ สิบสาม ออนนะครับมันบวก crit ด้วยบวก Attack เปอร์เซ็นต์ด้วยแล้วก็ได้จากโปรสเปนมาอีกก็ค่อนข้างลงตัวครับไม่ต้องใส่ teleport หลักๆแล้วเราใช้แค่นี้ครับสำหรับสายนี้ส่วนอีกสายหนึ่งก็คือสาย skill สำหรับสาย skill เนี่ยใช้ เอส พี เยอะมากครับคุณจำเป็นที่จะต้องมีหมวกอะไรก็ได้ที่ดูด เอส พี ถ้าจะเอาให้ดีผมแนะนำว่าควรจะเป็นหมวก Hard Wing Hairband ครับเพราะว่าหมวกอันนี้ตัวหมวกเองเนี่ยจะมีการลด delay ในการใช้ skill ลง ห้าเปอร์เซ็นต์และทุกๆการบวกสามบวกจะให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ซึ่งเราบวกกันเจ็ดอยู่แล้วเนาะคุณคงไม่ไปถึงเก้าคุณจะได้ลด delay สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็คุณก็ไป op เป็นดูด เอส พี สองช่องจะได้ฟาร์มสบายเพราะจริงๆแล้วตัว skill Trigger Happy Shot เนี่ยมันมี delay ครับส่วนในจอที่คุณเห็นตอนที่ผมเปิด footage ที่มันดูไม่มี delay มันเป็นเพราะว่ามันน่าจะ bug อยู่เลยทำให้เวลา bot มันไม่มี delay ครับถ้าคุณไปยิงเองมันจะมี delay ครับหมวกนี้ก็เลยน่าใช้งานครับและจุดที่น่าจะ bug อีกหนึ่งอย่างสำหรับสายสายนี้เนี่ยก็คือตัว skill Trigger Happy Shot นะครับถ้าคุณอัพ Chain Action คุณสามารถยิงแล้วเบิ้ลได้แบบใน footage ที่คุณเห็นเลยครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยคือฝั่งที่ผมกดทีละครั้งคุณจะเห็นว่ามันจะไม่เบิ้ลเลยส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยผมจะยิงแล้วก็กด macro ค้างไว้ครับมันมีโอกาสออกเบิ้ลครับผมเลยค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะเป็น bug และพอเวลามันติดเบิ้ลมันก็เสีย เอส พี สองครั้งด้วยนะครับถ้าคุณสังเกตดีๆผมก็ไม่กล้าตอบนะว่ามัน bug ไหมแต่จริงๆปกติเซิร์ฟอื่น skill นี้มันเบิ้ลไม่ได้นะครับเบิ้ลได้เฉพาะตีปกติอย่างเดียวหรือว่าผมล้าสมัยก็ไม่รู้มันอาจจะเป็น patch พิเศษอภิมหาโคตระก็ได้เพราะนินจาก็เพิ่งโดน nerf ไปหมาดๆเลยไม่แน่ใจจริงๆแต่ผมคิดว่า bug อยู่สองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือเวลา bot แม่งไม่มี delay เฉยกับเรื่องที่สองก็คือตัว skill นี้คุณสามารถยิงแล้วติดเบิ้ลสองครั้งได้ถ้าคุณ macro เมาส์จ่อไว้รัวๆครับพอคุณมีโหมดดูด เอส พี แล้วเนี่ยตัวอาวุธคุณก็ต้องทำให้แรงที่สุดเพื่อที่จะได้ปิดมอนที่เลเวลสูงๆได้แบบทีเดียวตายแค่นี้คุณก็ใช้ชีวิตง่ายแล้วครับหลักๆมันต้องการอยู่แค่สองอย่างนี้แหละครับก็คือหมวกดูด เอส พี กับปืนที่ยิงแรงๆให้มอนตายได้เลยซึ่งหมวกดูด เอส พี ก็จะแนะนำเป็นหมวก Hard Wing Hairband เพื่อลด delay กับลด เอส พี ในการใช้งาน สิบเปอร์เซ็นต์จริงๆหมวกอื่นก็ใส่ได้นะครับเช่นหมวกคาฟ้าหรือหมวก Droplet ไอหมวกพวกนี้มันก็ใช้ได้เก็บเลเวลเร็วด้วยครับส่วนเสื้อผ้ามันไม่ได้ซีเรียสอะไรแล้วก็ส่วนตาถ้าสมมุติว่ามันหาย bug แล้วมันก็ควรจะเป็นตัวนี้เพราะว่ามันจะมีการลด delay ให้คุณอีก สองเปอร์เซ็นต์ครับเพื่อที่คุณจะได้ สามารถใช้ skill ได้ถี่ขึ้นนะครับ เพราะเวลามันติด delay คุณ teleport ไม่ได้นะเว้ย คุณกดวิ่งได้แต่คุณใช้ skill teleport ไม่ได้ครับฉะนั้นการลด delay เนี่ยช่วยให้ skill สามารถออกได้ถี่ขึ้น ไม่งั้นวินาทีหนึ่งมันออกได้แค่ทีเดียวเท่านั้นครับ ชิ้นที่เหลือไม่ซีเรียสแล้วครับ คุณจะใส่อะไรก็ได้ใส่ๆไปเลย เอาให้มันยิงมอนให้ตายก็แล้วกันครับ เพราะสิ่งสำคัญกว่าคือ มึงไปเตรียม เอส พี มาเลยไม่มีจะแดก ส่วนเรื่องการเก็บเลเวลช่วงต้นนะครับ ถ้าคุณอยากเก็บเลเวลเร็วเนี่ย ผมแนะนำว่าคุณควรจะไปอัพตัว skill Spread Shot มาก่อนครับ เพราะ skill Spread Shot เนี่ยเป็น skill ที่คุณสามารถตีแล้วโดนมอนหมู่ได้แล้ว skill มันระยะไกลด้วย แต่ว่าคุณจะต้องไปใส่ตัว shotgun ซึ่ง shotgun เนี่ยคุณสามารถซื้อที่ร้านค้าได้อยู่แล้วครับ ซึ่งร้านค้าเนี่ยก็อยู่ที่อีซูเดินเข้าไปคุยกับ เอ พี ซี ตัวนี้ แล้วคุณก็สามารถได้มาได้เลยครับ แล้วคุณก็กดเคลือบไฟแล้วคุณก็ไปซัดที่ออกได้เลย ถ้าคุณมีทุนทรัพย์ ถ้าคุณไม่มีแล้วคุณจะเล่นเป็นสายตีเบิลเนี่ยคุณก็เก็บเลเวลตามปกติที่คนอื่นเขาเก็บกันนั่นแหละครับ เก็บกับมอนตัวไหนคุณก็ตีมอนตัวนั้นแหละครับ ปล่อย auto ไป chill ๆมาเล่นได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณมีงบประมาณและมีทรัพยากรไหม ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีงบหน่อยซึ่งผมแนะนำว่าควรจะเล่นแล้วก็เร่งไปจนกว่าจะใส่ garrison ได้ก่อนนะครับก็ควรจะอัพ Spread Attack ไปเลย แล้วก็ไปยิงตรงนั้น เพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยว skill point คุณมันเหลือตั้งสิบเก้า point คุณจะอะไรค่อยไปอัพทีหลังก็ได้ครับพอคุณบอทจนถึงออกคุณสามารถอยู่ยาวได้จนใส่ garrison ได้อยู่แล้วครับพอคุณใส่ garrison ได้แล้ว คุณก็สามารถเก็บเลเวลตามแบบในคลิปได้แล้วครับก็สู้ๆนะครับทุกคนอาชีพนี้แม่งเปลืองตังค์ชิบหาย ก็ขอให้มีเงินใช้และก็ขอให้กระสุน unlimited มาบ่อยๆนะครับสุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปดีแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ